แดดจ้ามากเลย อื้อหือ
พักเหนื่อยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม พบกับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับ วันนี้ก็มาจากตัดหญ้าครับ เห็นเห็นยิ่งอยากได้เสื้อพ่อเปาก็เลยใส่ให้ ดูเป็นไง ผมหล่อวะครับแม่ เอาอีหยังนี่อีหยัง เอาเบิ่งเห็นอีหยังนี่คิดฮอดบ่
<laughs>
เหี้ย
คิดฮอดคิดฮอดแห้ง
อืม เอาเออ เอาเอาเอาเฮ้ย แต่มาขึ้นมา ตัวเนี้ย
แดดจ้ามากเลย <laughs> วิ่งไล่จับกันใช่ไหมนี่
เฮ้ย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 
เล่นวิ่งไล่กัดและเอไล่จับกันใช่ไหม
งั้นครับ
<laughs> เอาเอา <laughs> ปรับแสงยังไงนี่ แสงคือจ่าแห้งแท้ คือคึกแท้มื้อนี้พุ่น พุ่นยังคึกเลยว่าสร้างอีหยังคือคึกแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามากัน ไม่ไหวแล้ว
ผมกำลังสนุกเลยพอเปาสิว่าเมื่อยอย่างนี้เอ้า
โอ้
<laughs> เฮ็ด <laughs> พ่อเปาแกล้งผมทำไมเนี่ย
โอ้
อุ้ยทำไมแดดแรงมากเลยวันนี้แดดจ้ามากเลย
เดี๋ยว เมื่อย
พ่อเปาเมื่อยแป๊บนึงพ่อเปากำลังตัดหญ้ามาว่าหั่นนี่
เมื่อย คนหนึ่งไปตัดหญ้ามาเมื่อกี้ เบาเบาเบา เบิ่งเอา โอ้ย นี่มา เมื่อยเมื่อย เมื่อย
ไม่เล่นกับพ่อเปาแล้วพ่อเปาวิ่งหนีผมทำไม
มามานั่งเข้ามาสิ โอ้ย ฟังแม่ก่อน เอาหิด เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง อืม ฟังแม่ก่อน ไม้เดียวไว้ เอาไว้เวลาขู่ โอ้มันอยากที่เอา เดี๋ยวเมื่อยโอ้
ขู่ผมก็ไม่กลัวหรอก
ชวนจะไปเรียนเว้ย ไปไม่ได้จ้ะ
ท่าแลนนี่ ตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ยดีแท้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ไม่ได้หยอกนานใช่ไหมเสี่ยมิ่ง เก็บกดใช่ไหมนี่
เรื่องคุณนะครับ
ไม่ได้หยอกกับพ่อเปานาน ประกันนี่ไหม
เอาเอา คือกลัว
มืดแต่
คือกลัว คือกลัว
โอ้ยนะเอา
เฮ้ย เอาเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเอาเอา อืมทาเรียนนะ
พ่อพ่อพ่ออ้วนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตามดากให้เบิ่งเลย
เออ
เดี๋ยวจะส้นดากให้เบิ่งเลยนะ